ครับผม สวัสดีครับ พบกับช่างเจไฟฟ้าแม่อายนะฮะ กับสาระรู้เกี่ยวกับไฟฟ้านะครับ ที่ท่านก็สามารถทำเองได้นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้นะฮะ ผมจะมาสอนเทคนิคเบื้องต้นนะครับสำหรับเจ้าของบ้านนะฮะ ที่จะทำการเช็คไฟด้วยตัวเองนะครับ เช่นในกรณีเราขอมิเตอร์ใหม่และทีนี้มิเตอร์มาละ เสร็จเรียบร้อยละ แต่ภายในบ้านช่างยังไม่ได้เช็คให้เรานะครับ ช่างยังไม่ได้เช็คให้เรา สมมติมันมีตู้แบบนี้อย่างเงี้ยอยู่เนาะยี่ห้อยี่ห้อหนึ่ง ช่างเขาทำเสร็จเรียบร้อยเขาประกอบเรียบร้อยอะไรเสร็จหมดทุกอย่างนะครับ แต่ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าไฟมาครบไม่ครบไฟถูกไม่ถูก หรือไฟกับสายนะฮะในกรณีที่เป็นตู้รุ่นใหม่แบบใหม่การไฟฟ้าใหม่ที่เป็นแบบมาตรฐานใหม่ก็คือดิจิตอลจะเข้าที่ bar ground เสมอ ในกรณีใส่สายผิดหรือสายสลับเส้นใดเส้นหนึ่ง สมมติสายไฟสลับกับเส้นดิจิตอลไฟมันจะลงที่ bar ground ของตู้ทันที อันเนี้ยไฟจะลงดินมิเตอร์จะหมุนเร็วมากๆนะครับ ผมจะให้ท่านมาดูเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะแต่ก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นให้ท่านซื้อไขควงเช็คไฟอันนึงสัก ยี่สิบบาท สามสิบบาทนะครับ เป็นตัวเขาเรียกอะไร เป็นตัว test เบื้องต้นนะฮะนะครับเนาะอันดับแรกเราซื้อไขควงมาแล้วแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเรามาที่ตู้ไฟ สมมติการไฟฟ้าใส่มาให้เราแล้วเขาบอกว่าเช็คไฟในบ้านได้เลยทีนี้ปรากฏว่าโทรหาช่าง ช่างไม่ว่าง ช่างไม่อยู่นะฮะ ช่างอาจจะยุ่งเดี๋ยวมาพรุ่งนี้นะครับพอดีไฟเราต้องการใช้อยู่ด้วยความต้องการของเจ้าของบ้านนะรอไม่ได้จริงๆ วิธี test ของเราก็คือแบบนี้ฮะท่านมาที่ตู้คอน sumer หรือตู้โหลดของท่านในบ้าน มันจะเป็น main ชนิดไหนก็แล้วแต่ มันจะขึ้นคำว่า อาร์ ซี บี โอ นะครับคำว่า อาร์ ซี บี โอ อ่าให้ท่านกดขึ้น โยกขึ้นไป เสร็จแล้วกด test หนึ่ง สอง สามครั้งนะฮะทำไมต้อง test ง่ายๆเลย เป็นการกระตุ้นการทำงานของ main ถ้ากด test แล้วไม่ทำงานแบบนี้ ไม่เด้งลงแบบนี้ ให้ท่านแจ้งช่างของท่านว่ามันไม่เด้ง main อาจจะมีโอกาสเสื่อมเสียหรือต่อผิด อันนี้ไม่แน่ใจ เสร็จแล้วมาดูที่วงจรที่ช่างเขาติดไว้ว่ามีจออะไรบ้าง สมมติแอร์เรายังไม่ได้ติดสองตัวเราก็ไม่ต้องขึ้น ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไม่เป็นไรเราก็ขึ้นเฉพาะที่เราต้องการใช้โถงรับแขกประมาณนี้นะฮะเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ชุดสวิตช์ไฟห้องไหนเปิดหลอดออกไหมนะฮะถ้าหลอดออกก็แสดงว่าไฟปกติ นี้จุดสำคัญอยู่ที่จุดปลั๊กนะครับ ถ้าไฟปริ้นช่างทำถูกตามมาตรฐาน ใส่สายผิดปลั๊กจะปิ้นทันที สังเกตตรงที่ปลั๊กดีๆนะฮะจะมีคำว่า L เล็กๆ เห็นไหมครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า L N ground L คือเส้นที่มีไฟ N คือเส้นที่ไม่มีไฟหรือสายศูนย์สายดินที่บ้านเขาเรียกกัน ชาวบ้านเรียกกัน ถ้าเราไขควงเช็คไฟจิ้มเข้าไปในเส้นที่เป็น L จิ้มดูนะฮะเห็นไหมฮะ ถ้าไฟมาถูกต้องตามมาตรฐานของการไฟฟ้า เส้นที่เป็น L จะต้องมีไฟขึ้นเสมอ นะฮะ ถ้าไม่ขึ้น N อย่างนี้ไม่ขึ้น G ต้องไม่ขึ้นเหมือนกัน อันนี้คือถูกต้องไฟไม่ลงดินแน่นอน ไม่กลับสายแน่นอน แต่ถ้าไปจิ้มแล้วเส้นลายไม่มีไฟแบบนี้ขึ้นนะครับ เส้น L มาจิ้มตรงนี้มีไฟขึ้นให้ท่านเรียกช่างทันทีด่วนที่สุดนะครับ บอกให้เขาเลยว่าไฟกลับสาย นะ ย้ำนะด่วนที่สุด อย่ารอจนช่างมา อันนี้เขาเรียกว่าไฟกลับด้านแน่ๆเลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ เดี๋ยวผม นะฮะให้เช็คทุกปลั๊กของอาคารของบ้านของเรา ที่เรามีนะครับ สังเกตดูดีๆนะฮะ มันจะมีคำว่า L นะฮะภาษาอังกฤษแล้วก็ N G L ต้องมีไฟเสมอ จิ้มเข้าไปเลย เห็นไหมฮะไฟจะมีเสมอ สองเส้น N ต้องไม่มีไฟนะครับไม่มีไฟครับ G ถ้ามีให้ท่านเรียกช่างโดยด่วน นะครับนี่คือเทคนิคเบื้องต้นในการเช็คไฟแล้วก็ทำการเปิดสวิตช์ไฟให้หมดเปิดหลอด หลอดไหนไม่ออกให้แจ้งช่างนะฮะว่าหลอดไม่ออกครับ เนาะอันนี้คือเป็นการเช็คไฟเบื้องต้นในกรณีที่เราไม่รู้เรื่องอะไรเลย เราสามารถเช็คได้ด้วยตัวเองนะครับเพียงแค่มีไขควงเช็คไฟอันเดียวนะ เป็นแค่แนวทางนะครับไม่ได้บอกดีที่สุด ย้ำนะฮะตู้กันดูดแบบนี้จะมีปุ่ม test ผมไม่แน่ใจนะแต่ทุกยี่ห้อต้องมีปุ่ม test เนาะเป็นยี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะครับถ้า test แล้วไม่มีการเด้งหรือใดๆทั้งสิ้น test แล้วไม่เด้งอย่างเงี้ยกระด้างไม่อะไรสักอย่างให้ท่านเรียกช่างบอกช่างของท่านเลยครับว่าเมนมีปัญหาหรือเปล่า นะครับอันนี้ในกรณีที่ การไฟฟ้ามาติดมิเตอร์เรียบร้อยแล้วทีนี้เราต้องการใช้ไฟทีนี้ช่างไม่ว่างช่างอาจอยู่บนดอยอยู่บนเขาติดงานที่อื่นอาจจะมาตอนเย็นพรุ่งนี้เรารอไม่ได้ก็ให้ทำการเช็คเบื้องต้นไปก่อนนะครับแนวทางเฉยๆนะครับ ไม่ได้บอกว่าดีที่สุดนะฮะชอบก็กดไลค์นะครับใช่ก็กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยครับผมขอบคุณครับ